สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้ไม่รู้มานั่งรออะไรเนาะกำลังรออะไรบางอย่างนะคะ พอดีทาง เขาจะส่งของมาให้โทรศัพท์มาบอกว่าให้รอค่ะ ก็เลยจะลุ้นว่าอะไรนะใครส่งอะไรมาให้เนาะรอลุ้นพร้อมๆกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ มาแล้วมั้งใช่แน่นอนเลย วันนี้ได้ถ่ายได้ถ่ายถ่ายถ่ายวันนี้ยอมให้ถ่าย ดูเอาไม่รู้จะมุดอะไร อันนี้องครักษ์นะคะ องครักษ์นะคะ เนี่ยชอบข่มเขาตัวแค่เนี้ยรอองครักษ์ก็จะมารอเป็นเพื่อนนะคะตุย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 มอมแมมมอมแมมยังไม่ได้อาบน้ำให้ มาแล้วค่ะของมาแล้ว รอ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 
ผมถามว่าอยู่สุดซอยไหมก็เลี้ยวซ้ายมาเลยมาเลย
เอาละองครักษ์องครักษ์
ลุง
เอาละ
ผมเลี้ยวไปนู่นผมก็บอกว่าบ้านพี่คุณทุกวันเลยยังเหมือนกับผมผมจะบ้าตาย
ขับหลงทาง
บอกของข้าวเว้ย คนคนกับโอ้โหแล้วมันหลายมันมันจำไม่หมดพี่
ดูองครักษ์นะคะ ดูองครักษ์นะคะ ได้มาแล้วค่ะเคอรี่คืออะไรเนาะอยู่ข้างในรุ้นรุ้นรุ้นคืออะไรเอ่ย เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ซื้อใส่นอยี่ห้ออีหยังได้แล้วค่ะ มีอะไรเอ่ย ว้าว ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งของมาให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าถุง เป็นผ้าถุงนะคะ เป็นผ้าฝ้ายสวยงามมาก ลายสวยมากเลย นี่นะคะ แล้วก็กาแฟนี่ทานดีมาก ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี พี่พัดแพร่นะคะ ขอบคุณมากเลย <laughs> ผ้าถุงลายสวยมากเลย นี่นะคะลาย เป็นผ้าฝ้าย ขอบคุณมากนะคะ นี่มาจากร้านเจเปิ้ลสายฮานะคะ ที่ส่งมาให้นะคะ มีผู้ใหญ่ใจดี นำมาฝากนะคะ เป็นของฝากให้ แล้วก็กาแฟ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณพี่พัดแพร่นะคะ ให้ดูอีกนะคะ ลาย ลายสวยเนาะ นี่ค่ะ ก็เลยทำคลิป ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ ใจดีส่งของมาให้อีกแล้ว อันนี้กาแฟ ขอให้ท่านสุขภาพกายแข็งแรงนะคะ ขอให้แต่มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง คิดกันใดก็สมมุ่งปรารถนารวยแล้วรวยอีกนะคะ เฮงเฮงปังปังเดินทางก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกประการนะคะ พี่พัดน่ารัก กับน้องๆทุกคนเลย แล้วก็ใจบุญมากนะคะ ไปทำบุญทุกวัดเลยนะคะ ที่ที่ท่านรู้จักเนาะ ไม่ใช่ว่าจะให้คนอย่างเดียวนะ ทำบุญที่วัดนี้เยอะมาก ส่งไป หลายที่ที่ที่หนูไปสัมผัสนะคะ ที่หนูเห็นนะคะ ท่านมีแต่ให้นะคะ เหนื่อย รอลูกน้องก็ตาม ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี ให้ไม่มี ที่จะหวังสิ่งตอบแทนกลับนะคะ ที่ที่ให้ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่พัดแพร่นะคะ ขอบคุณร้านเจเปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ ทุกท่านถ้าท่านใดยังไม่ไปติดตามนะคะ ไปติดตามได้นะคะ เจเปิ้ลสายฮานะคะ ขอบคุณมากนะคะ คลิปนี้ก็ทำเพื่อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย